สวัสดีค่ะเด็กๆ kru nan เองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำใบงานที่สี่กันนะคะ เป็นใบงานที่ให้เด็กๆฉีกปะรูปอะไรคะ เด็กๆบอก kru nan สิคะ รู้จักไหมเอ่ย รูปแปรงสีฟัน ไหนลองพูดตามคุณ kru nan นะคะ แปรงสีฟันนะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณ kru nan จะให้เด็กๆใช้กระดาษ สี เห็นไหมคะเด็กๆอ่า วันนี้อันนี้สีอะไร สีฟ้านะคะ อันนี้สีอะไรคะ สีชมพูนะคะ อันนี้สีอะไร สีแดงนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆอ่ะแล้ววิธีการทำนะคะ เหมือน ใบงานที่ผ่านมาเลยนะคะ ให้เด็กๆทากาวนะคะ ทากาวลงไปนะคะ วันนี้ kru nan จะให้เนื้อยาสีฟันเป็นสีชมพูนะคะ เด็กๆก็ฉีกกระดาษนะคะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ เห็นไหมคะ เล็กไหมคะเด็กๆอ่าฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ แปะลงไปในใบงานนะคะ แปะลงไปเลย แล้วก็ฉีก แล้วก็ แปะ นะคะ อ่า อ่ะฉีกนะคะ แล้วก็ แปะลงไปนะคะ ค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมนี้จะทำให้เด็กๆมีสมาธินะคะ สามารถทำผสมได้เลยนะคะ ยา รูปยาสีฟัน ตรงยาสีฟันจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ผสมสีกันไปได้หมดเลยนะคะ นี่ และ kru nan ก็ทำ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ สวยไหมคะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทำนะคะ แล้วส่งมาให้ kru nan ดูนะคะ ไว้เจอกันในใบงานต่อไปนะคะ บ๊ายบาย